สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ต้นคราม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเปิดเพจใหม่นะครับ ให้กับมือใหม่สำหรับที่จะเปิดสร้างรายได้ ว่าขั้นตอนการทำเพจเปิดสร้างเพจเนี้ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เพื่อเป้าหมายทุกคนจะเหมือนกันนะครับ เป้าหมายของเราก็คือสร้างรายได้นะครับ เพื่อเปิดสร้างรายได้เหมือนคนคนอื่นๆ ที่เปิดสร้างรายได้ณปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ คนเราเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับ ก็ถนัดแต่ละอย่างนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านพูด ด้านกิน การกิน การอยู่ อาการอะไรที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ที่อย่างเช่นนะครับ คือโทรศัพท์เนี่ยบางคนก็อายนะ แต่ไม่อยากทำอะไรนะครับ บางคนก็ไม่อยากเข้ากล้องนะครับ แต่อยากถ่ายรูปอยากทำอะไร แต่ไม่อยากเข้ากล้องประมาณนี้นะ พี่ๆบางคนก็อยากเหมือนกับว่าไม่อยากเข้ากล้อง ไม่อยากถ่ายรูปนะครับ อาย พอทำไปเนี่ยทำไปนานๆทำไปนานๆเนี่ยมันก็ชินนะครับ เหมือนผมเองนะผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็หัดพูดหัดจับไมค์แต่ก่อนนะครับ ก็หัดทำหัดอะไรหลายๆอย่างนะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับ เอาละเราเข้าเรื่องนะครับการสร้างเพจใหม่นี้เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะทำอะไรแบบไหนนะครับ เราจะอย่างเช่นนะครับ เราจะสร้างเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราจะสร้างเพจเกี่ยวกับการกิน เราจะสร้างเพจเกี่ยวกับเกษตรนะครับ การทำสวน เราจะสร้างเพจเกี่ยวกับนักพูดนะครับ แนะนำต่างๆ ประมาณนี้ เราก็ต้องถามใจตัวเองเราก่อนว่าเราถนัดแบบไหนประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Facebook นะครับเราก็ไปที่สร้างเพจนะครับ แล้วก็สร้างเพจสร้างอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่สร้างเพจเราต้องถามก่อนอย่างเช่นผมยกตัวอย่างการสร้างเพจเนี่ยการกินอาหารเนี่ยทุกอย่างแล้วมันต้องมีแซบนัวแน่นอนนะฮะเราก็สร้างเพจอย่างเช่นว่าอีสานแซบอะไรประมาณนี้เราก็สร้างไปนะครับ พอสร้างเสร็จที่สำคัญคือรูปหน้าปกนะครับ รูปหน้าปกนี่หัวใจสำคัญนะครับ เราก็ต้องใส่หน้าตัวเองนะครับ ที่กินข้าวประมาณนี้เราก็ใส่ทั้งหน้าปกแล้วก็พื้นหลังแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปแต่งตกแต่งการใส่ที่อยู่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกับบ้านเรานี่แหละทำความสะอาดโปรไฟล์ทำความสะอาดพื้นหลังอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็สร้างเพจนะครับ เพจเนี้ยที่ถ้าสร้างขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ก็ 30 วันนะครับ 30 วัน ทาง Facebook เขาก็จะทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ตรวจสอบข้อมูลทำอะไรเกี่ยวกับเรานะฮะเหมือนกับเขานะจะรอยืนยันตัวตนนะครับ รอยืนยันตัวตนกับเราว่าที่เราเปิดสร้างเพจขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราต้องการสื่ออะไรต้องทำอะไรนะครับ พอเราลงอะไรเสร็จนะครับ Facebook เนี่ยนะครับอย่างเราจะทำอะไรใน Facebook เนี่ยอย่างเช่นทำคลิปสั้น คลิปวิดีโอสั้นนะครับ คลิปวิดีโอยาวนะครับคลิปวิดีโอ Reels นะตอนนี้กระแสมาแรงนะครับ Reels นะครับ แล้วก็ story นะครับ ทุกอย่างที่เขากำหนดมาเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าเราเน้นคือลงไปก่อนดีกว่านะครับ ง่ายสุดเราลงไปเลยนะครับ อย่างเช่นว่าในระบบนะครับที่เรา Facebook เนี่ยเอาสมมติว่าที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้ดังเดียวนะครับอย่างเช่นเราลงคลิป Reels อย่างเงี้ยคลิป Reels เขาก็กำหนดนะครับ เราจะลงกี่ครั้งต่อวันนะครับ คลิป Reels ก็มีแค่1ไม่เกิน1นาทีนะครับคลิป Reels แล้วก็1นาทีแล้วก็ลงไปคลิปสั้นนะครับ3นาทีขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้เราก็ลงไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับ เราทำอะไรประมาณนี้เราลงไปนะครับ แรกๆก็จะไม่มีเพื่อนเท่าไหร่หรอกนะครับแล้วเราก็ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยๆนะครับทำไมถึงลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราลงไปนานๆไปนานๆไปลงไปนะครับเขาเรียกว่าลงสม่ำเสมอ ลงสม่ำเสมอใน Facebook นะครับลงสม่ำเสมอไปนะครับ ทีนี้นะครับทำยังไงถึงจะมีคนดูทีนี้นี่แหละสำคัญมากนะครับทำยังไงถึงจะมีคนดูนะครับ Facebook เขาก็กฎระเบียบเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ อะไรต่างๆนานานะครับกฎระเบียบเขาก็บอกอยู่แล้วว่าชุมชนหมายถึงว่าชุมชนใน Facebook นะครับ Facebook ทั่วโลกนะครับเขาก็เลยต้องการการมีส่วนร่วมนะครับหนึ่งละเราสร้างเพจเราก็อยากให้มาคนดูนะครับ ก่อนที่เขาจะมาดูเรานะครับ เราต้องไปดูคนเขาก่อนนะครับ นี่แหละคือการเอาใจ เราต้องได้ใจเขาก่อนนะครับ เราต้องไปดูเขานะครับ เราต้องไปดูเขาไปเยี่ยมบ้านไปทักทายไปปฏิสัมพันธ์นะครับเขาเรียกนี่แหละคือการมีส่วนร่วมใน Facebook นะครับแต่วิดีโอเราก็ลงปกตินะครับ เราก็ไปดูเพื่อนนะครับเราไปดูเพื่อนนะครับถ้าเป็นคลิปสั้นคลิปยาวเราก็ไปดูนะครับ3-4 นาที ถ้าเป็นคลิป Reels เราก็ไปดูนะครับ ให้จบนะครับ ที่สำคัญคลิป Reels ต้องดูให้จบนะครับดู story ดูคอมเมนต์ทักทายคอมเมนต์กดไลค์นะครับ แต่ที่ต้องห้าม Facebook ที่เขาไม่ชอบเลยนะครับ <coughs> ขออนุญาตครับ Facebook ที่เขาไม่ชอบเลยคือเราไปกดติดตาม <coughs> ติดตามแบบไหนครับ ติดตามอย่างถูกต้องอย่างเช่นนะครับ เราไปดูคลิปนะครับ คลิปเพื่อนเลื่อนดูในโปรไฟล์ของเพื่อนนะครับ โปรไฟล์เขาทำกิจกรรมอะไรอยากรู้อะไรเราก็ไปคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แล้วก็ไปทักทายนะครับพอเราดูวิดีโอเสร็จเราก็ไปติดตามเขา อันนี้คือหลักของหัวใจของ Facebook นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราอยากเพิ่มเพื่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 กระหน่ำอย่างเดียว เพราะว่าอะไรครับ ผิดแน่นอน ผิดกฎชุมชนนะครับ ดีไม่ดีโดนสแปมแน่นอน เพราะว่าอย่างเช่นนะครับ มันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราไง ถูกต้องไหมครับ นึกภาพออกเนาะ <coughs> มันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเรา อย่างเช่นถ้านักพูดอย่างเนี้ยจะให้คนน้ำทะเลไอ้คนกินข้าวมาดูเราก็มันก็คนละส่วนนะครับ การขายผ้าเอาลงอะไรอะไรแล้วแต่นะครับ คือ Facebook เนี่ย อย่างเช่นว่าผมพูดอย่างเงี้ยก็จะหาในกลุ่มของคนที่สนใจเกี่ยวกับการทำ Facebook การทำเพจประมาณนี้เขาก็มาชมนะครับ ถ้าเป็นอาหารการกินเขาก็จะหาคนที่ชอบกินชอบทำอาหารประมาณนี้เนี่ย AI เขา Facebook เขาก็จะตรวจสอบระบบเองนะครับ นี่คือหัวใจหลักนะครับกลับมาที่เรื่องติดตาม เราไม่ต้องไปติดตามเยอะขนาดนั้นนะครับ วันหนึ่งเขา AI หรือ Facebook เขาก็บอกอยู่แล้วไม่เกิน 4-5 คน ถ้าเอาจริงๆ ถ้าปรากฏตั้งใจกดนะถ้าเกินนั้นน่ะระวังแน่นอนโดนสแปมโดนดีไม่ดีโดนจำกัดเวลาด้วยจำกัดวันยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ ก็ยิ่งจำกัดเยอะนะครับ ไล่ตั้งแต่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง จนถึง 16 วันก็มี 1 เดือนก็มีนะ อันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆนะ อันนี้ผิดนะครับสำหรับคนที่เปิดเพจใหม่นะครับ กลับมาที่เราเปิดเพจใหม่อีกนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ถึงจะมีเพื่อนเยอะนะ อันนี้สำคัญที่สุด เราจะทำยังไงถึงจะมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ที่ผมบอกนะครับ เราลงคลิปสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวคลิปเรียวนะครับ ลงรูปสม่ำเสมออะไรที่ Facebook เขาที่เราให้เราทำนะเราทำไปเลยนะครับ เราทำลงไปเลยนะครับพอทำเสร็จนะครับแล้วเราไปมีปฏิสัมพันธ์ เรามีส่วนร่วมกับเพื่อนนะครับ เราไปดูเพื่อนดูวิดีโอเพื่อนดูสตอรี่เข้าไปค้นหาเนี่ยนี่แหละคือการมีส่วนร่วม เราไปทักทายนะครับของเพื่อนทำอะไรดูวิดีโอเพื่อนนะครับ เหมือนกับว่าเขา Facebook เขาจะรู้ว่าโอเคนะครับ เราไปสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ อันนี้นะครับ AI หรือ Facebook เขาก็จะตรวจสอบว่าโอเคบุคคลนี้นะครับบุคคลนี้มีปฏิสัมพันธ์ดีนะครับ เขาก็ดึงคนมาหาเรานะครับ ก็จะดึงคนมาหาเราให้มาดูให้มาชม แล้วก็ให้มีส่วนร่วมกับเรา เราก็มีส่วนร่วมกับเขานะครับ อันนี้คือในหลักของ อยากมีผู้ติดตามนะครับ เรามาดูหัวข้อถัดมานะครับ แต่ถ้าเรามีผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆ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 แล้วครับ แล้ววิดีโอเราไม่มีคนดู เราจะต้องทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันบางยกตัวอย่างนะครับ บางเคสบางเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า ผมมีเพื่อนเยอะนะ แต่ไม่มีคนดู อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ มีเพื่อนสมมติว่ามีเพื่อน 10,000 แต่วิดีโอดูประมาณไม่เกินพัน เกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ก็เกิดจาก นี่แหละ เราไม่มีส่วนร่วมกับเพื่อน และกลุ่ม 10,000 คนเนี้ยไม่รู้ว่าเราไปเพิ่มเพื่อนหรือเปล่า หรือเราจะได้เพื่อนเยอะ อันนี้วัตถุประสงค์นะครับใช่ไหมฮะเพื่ออยากให้ผ่านเร็วแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ ถ้าสมมติว่าถ้ากลุ่มโดยตรงอยู่แล้ว สมมติว่ามีเพื่อน 10,000 อย่างเงี้ย ถ้าดู 5,000 หรือ 4,000 อย่างนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้คือเรามีส่วนร่วมกับกลุ่มนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีเพื่อน 10,000 นะคนดูแค่ 400หรือ 30ถือว่าผิดละนะครับเพราะเราไปเพิ่มเขาผิดกลุ่มนะครับ ฉะนั้นเรากลับมาที่ข้อหนึ่งเราก็ต้องมีส่วนร่วมกับกลุ่ม เราก็มีส่วนร่วมกับเขา เราไปดูเขาบ้างในกลุ่มสมาชิกอื่นๆนะครับ ไปดูดึงดูดเขาไปคอมเมนต์เพื่อให้เขาจะรู้ว่าเราเป็นใคร เขาก็จะมาดูเรา ว่าคนนี้เป็นใคร เราก็จะไปดูเขา นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ทำยังไงสมมติว่ามีเพื่อนเยอะแล้ว นะครับ มีเพื่อนเยอะแล้วจะทำสม่ำเสมอนะครับ ที่ผมบอกว่ามีเพื่อนเยอะแต่คนไม่ดูก็มี แล้วจะทำยังไงถึงสมมติว่ามีเพื่อน 10,000 จะให้คนดูสม่ำเสมอนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ เราต้องไปปฏิสัมพันธ์นะครับ ดูเพื่อนคลิป การทักทายกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การทักทายกันและก็ที่สำคัญคือการลงคลิปทุกวันเนี่ยอย่างต่ำนะวันละคลิปนะที่ไม่มีเวลาว่างสุดๆนะ อย่างเช่นบางคนก็ตั้งใจทำก็มีนะคลิปนะฮะก็ขอชื่นชมนะครับ คือเขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ และคนที่แบบว่า อยากหารายได้เสริมนะครับทำงานประจำเขาก็มีอยู่แล้วนะ คนที่ทำงานประจำเขาก็มีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขาอยาก สร้างรายได้เพิ่มแค่นั้นเอง แต่ที่สำคัญคือต้องลงคลิปสม่ำเสมอว่าจะเป็นคลิปเรียวคลิปสั้นวิดีโออะไรต่างๆที่ ต้องลงสม่ำเสมอนะครับ ก็ไปปฏิสัมพันธ์แล้วก็เข้าไปดูเพื่อนนะครับ อันนี้ก็มันจะทำให้เราเฟซเราอ่ะ ค่อยเติบโตขึ้นไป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 ซึ่งขึ้นไป สังเกตไหมครับ พอเราสร้างเพจเสร็จประมาณ 1 เดือนใช่ไหมฮะ1 เดือนเสร็จบางคนก็ผ่านอะไรเร็วๆหลายๆอย่าง บางคนก็ผ่านได้รับดาว บางคนก็ ผ่าน เรียว บางคนก็ ผ่าน ในสตรีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 1 เดือนเสร็จสร้างเพจ 1 เดือนเสร็จสร้างเพจนะครับ AI เขาจะตรวจสอบว่าเราเนี่ยคือตัวตนที่แท้จริงหรือไม่นะครับ พอ AI ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จว่าโอเคใช่บุคคลนี้ทำกิจกรรมนี้นะครับ มีการมีส่วนร่วมอะไรหลายๆอย่างนะครับ 1 เดือนเสร็จ Facebook เขาก็จะตรวจสอบโอเคนะครับ แต่มาดูหัวใจสำคัญก็คือกฎแต่ละกฎนะครับกฎแต่ละกฎของ Facebook ก็จะมีเปิดสร้างรายได้แต่ละอย่างนะครับ ดาวนะครับ ดาวนะครับ ก็จะมีดาว มี Reels มีโฆษณาในสตรีมนะครับ แล้วก็โปรแกรมสมาชิก แล้วก็โปรแกรมไลฟ์สด อันนี้คนละแพลตฟอร์มนะครับมาดูดาวนะครับ ดาวทำยังไงถึงจะสร้างรายได้ได้นะครับ ปกติดาวถ้าเปิดเพจ 1 เดือนนะครับทำกิจกรรมลงวิดีโอลงรูปลงอะไรลงวิดีโอสั้นคลิปสั้นคลิปยาว ทาง Facebook เขาก็จะส่งมาให้ทุกอย่างเขาจะส่งมาให้เองนะครับนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างไม่ใช่ว่าเปิดเพจใหม่ปุ๊บเอาทำไมไม่ได้ดาวนะครับ แต่ตัวนี้มีกฎใหม่แล้วออกมาว่าแต่ 1,000 คนนะ เพื่อน 1,000 คนนะครับ เปิดเพจครบ 1 เดือนนะครับสร้างโพสต์อะไรหลายๆอย่างนะครับ เสร็จนู่นนะฮะทาง Facebook เขาก็จะโอเคได้เวลากำหนดของเขาเวลาตรงเวลา <coughs> ของคุณเหมาะสมเขาก็จะส่งการเปิดรายได้จากดาวมาให้นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าระบบคือตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็น 500 นะ 500 คนนะครับ 500 คนก็เปิดสร้างรายได้ได้นะ ดาวนะครับนะครับแต่ก่อน 1,000 นะครับ อันนี้คือเรื่องดาวนะครับ มาดูเรื่อง Reels นะครับ Reels นี่คือตอนนี้กำลังติดกระแสมาแรงนะครับ Reels ทำยังไงถึงจะสร้างรายได้ได้นะครับ Reels ก็200-300 คนก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับณตอนนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราลงวิดีโอนะครับลงวิดีโอนะครับ1 นาทีนะครับ ลงทุกวันวันละ 4-5 คลิป วันลงทุกวันวันละ 4-5 คลิป 6-7 คลิปนะครับ ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆแต่อย่าหยุดนะครับ ลงสม่ำเสมอแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เขาจะไม่บอกนะครับว่าดูยังไงว่าถึงเวลาเขาจะส่งมาให้ทางระบบเขาจะรู้เองว่าถึงเวลากำหนดของเขา อย่างเช่นเอาง่ายๆคือคลิปหนึ่งเราลงคลิปสั้นไอ้คลิปเรียวนะครับ1 นาทีอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ไม่เกินคลิปละ100ดูไปให้ต่ำกว่า100ขึ้น เอาคลิปละ200ไป200ทุกคนต้องไปดู200 200 200ลงไปเรื่อยถึงกำหนดเวลาเขาทาง Facebook นะครับเขาก็จะส่ง ว่าคุณผ่านในคลิป Reels แล้วคุณก็กรอกประมาณนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ แล้วโฆษณาใน stream ที่ทุกคนรอคอยเนี่ยนะครับแต่ก่อน10,000คนนะครับ นาทีก็เป็นแสนนะ แต่ทุกวันนี้ก็ 5,000 แต่เราต้องมี 5,000 คนแล้วก็เปิดเพจอย่างน้อยคือ30 วันเป็นต้นไปนะครับ เราก็สร้างเอาวิดีโอที่เราลงนั่นแหละที่ผมพูดมาทั้งหมดข้างต้นนะครับเราก็ทำเอง 5,000 คนถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ แล้วก็นาทีต้องครบ 60,000 นาทีนะครับ ที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ถ้าเราครบโอเคเราก็ผ่านนะครับ อันนี้คือแนะนำคือผ่านนะครับ เดี๋ยวเงื่อนไขลึกๆ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ 5,000 คนนะครับ นาทีครบ 60,000 วิดีโอลงก็แล้วแต่คุณจะลง แต่ขอต้องผ่าน 5,000 แล้ว 5,000 คนผู้ติดตามนะฮะแล้วก็นาทีก็ 60,000 แล้วนี้ก็ผ่านเงื่อนไขนะครับ แล้วก็โปรแกรมสมาชิกก็ 10,000 คนนะครับ นาทีก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเป็นแสนนะครับไลฟ์สดแล้วครับก็เป็น 10,000 คนเหมือนกันนาทีก็เป็นแสนอะไรหลายๆอย่างปัจจัยนะครับ อันนี้คือการเปิดเพจใหม่ที่จะสร้างรายได้นะครับที่จะสร้างรายได้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ มือใหม่หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ทุกคนผมหวังว่าทุกคนมีความสามารถแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกลับแล้วก็นำมาใช้นะครับ ผมว่าได้แน่นอนนะครับ อยากให้ทุกคนหันมานะครับ ทุกวันนี้จับตื่นมาต้องจับโทรศัพท์แล้วยังไงก็ทุกคนก็ต้องจับโทรศัพท์แน่นอน ตื่นมาดูนั่นดูนี่ดู Facebook ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ จนแทบไม่มีเวลาเลยนะครับนี่แหละครับ คือทุกวันนี้เปิดสร้างรายได้เปิดโลกกว้างมากนะครับ รายได้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนละตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเขาก็ทำได้นะครับ เพราะว่าแทบจะบอกว่าเป็นรายได้ประจำก็ว่าได้นะครับ หมายถึงว่าคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็มีเขาตั้งใจก็มีนะครับ ทุกอย่างนะครับ คนเราเราเลือกได้ อย่าไปบอกว่าอุปกรณ์ไม่ครบกล้องไม่ได้คุณภาพถ่ายแล้วรูปไม่สวยนะครับ อยากได้วิดีโอใหม่ๆนะครับ ไม่เป็นไรขนาดคนที่จะเขายังไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เขามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเก่าๆเขายังถ่ายรูปได้นะครับ เขาทำนู่นทำไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาประสบความสำเร็จเขาก็ต้องซื้อใหม่เป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่แหละผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าไปท้อนะครับ โทรศัพท์รุ่นไหนก็ทำได้นะครับ แค่จับโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พูดแล้วก็ทำตามที่เราอยากจะทำเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับทำเรื่องอะไรนะครับ ขอแค่เราตั้งใจ คือผมเนี่ยถ้าพูดถึงผมนะฮะ ผมก็ตั้งใจเป็นคนหนึ่ง ผมตั้งใจ ผมชอบถ่ายรูป แล้วก็ผมชอบพูด แล้วก็ผมชอบตัดต่อวิดีโอเนี่ย ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมชอบตัดต่อวิดีโอนั่งอยู่ในหน้าคอมทำอะไร แต่ก่อนผมก็ขี้อายนะ ไม่อยากพูด ไม่อยากนั่นนะ มีแต่แบบเอาง่ายคือเป็นอยากชอบเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมากกว่านะครับทำอะไรก็จะอยู่เบื้องหลังนะครับ จะคอยให้ไอ้คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่านะครับ อันนี้คือเรื่องเล่าของผมประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็อยากมีรายได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดสร้างรายได้ได้แค่เรียวนะครับ ก็หวังว่า ผมก็อยากจะเติบโตเหมือน ยูทูบเบอร์คนอื่น แล้วก็ ครีเอเตอร์คนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ หลายๆปีที่ผ่านมานะครับ แต่ ผมก็เพิ่งมาหัดทำนะครับ แต่ไม่รู้แต่ก่อนผมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็อยากทำนะครับ อยาก มีรายได้นะครับ อยากมีรายได้แล้วก็ ทำอะไรเป็นของตัวเองนะครับ สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองค้นหาข้อมูล ทุกวันนี้ง่ายนะครับ ข้อมูลอะไรทุกอย่างอยู่ในGoogle อยู่ใน Facebook อยู่ใน YouTube ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด เราไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ แต่ก่อนสมัยผมเรียนเราก็ต้องไปเรียนคอร์สเรียนเพิ่มอะไรมากมาย วุ่นวาย ทุกวันนี้ขอแค่มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตทุกอย่างจบ แล้วเงินมาจากไหนเงินมันเนี่ยที่สำคัญเงินไง แค่นั่งพูดอย่างเงี้ยเราก็ได้เงินถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ทำล่ะ เราก็ไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นแล้ว เราก็ คิดใหม่ทำใหม่ นะครับ คิดใหม่แล้วก็เริ่ม นะครับ แต่ถามว่านานไหมกว่าจะประสบความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าเราถามใจตัวเราว่าโอเคเราพร้อมไหม ถ้าเราทำสม่ำเสมอพร้อมทุกอย่าง ทำอะไรสม่ำเสมอ แน่นอน คุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเรารอแต่ ดูแต่คนอื่น ดูคนอื่น อิจฉาคนอื่นประมาณนี้เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราลงมือทำค่อยๆทำนะครับ ไม่แรกๆลงไปก็เอาง่ายๆคือแนะนำนะไม่ต้องพูดก็ได้ นะครับ ลองลงไปก็ไปถ่ายแบบ ไม่พูดเนี่ยลองไปดูจะมีคนดูไหม นะครับ สมมุติ นะครับ ลองลงเล่นๆนะครับ แต่บางคนก็ลองทำเล่นๆเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่แต่กลับเอาจริงเลยก็มีนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ต้องพูดก็ได้ ให้เสียงรอบข้างอะไรเขาพูดกัน1 2 3 4 5แต่นานๆไปเราชินเราก็จะคุยเองจะพูด นะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคน เพราะว่าคนเราก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เวลาทำอะไร หลายๆอย่างนะครับ คนเราถนัดอีกอย่าง คนเราถนัดทำคนเราไม่ถนัดพูด คนเราถนัดพูด นะแต่ทุกสรีระทุกอย่าง32ประการเท่ากันหมด เพียงแต่เราจะแสวงหา ความเราแสวงหามันต่างกันนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจนะครับ และใครที่รับชมนะครับ โอ้มีเพื่อนทักมานะครับ ทักมาว่าโอเคขอความรู้แนะนำดีๆนะครับ นี่แหละครับคือการทักทายในการทำเพจว่าเรามีส่วนร่วมเราจะทำอะไรวันหนึ่งนะครับ อันนี้คือไลฟ์สด ถ้าไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยก็ดี ถ้าไลฟ์สดก็ดีก็คือ มันเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้น มีเพื่อนเยอะการมีเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมเปิดการมองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้คือผมพูดถึงมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าพูดผิดอะไรก็ขอโทษนะครับ ขอโทษทุกๆท่านที่รับชมนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่ ๆ นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็ถึงไม่เก่งเท่าไหร่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ คนเรามันไม่เสมอไป เพราะว่ากฎอะไรหลายๆอย่างมีกฎทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎนะครับ มีกฎมันไม่ตายตัวเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะ <coughs> ลองผิดลองถูกของเราว่าเราจะไปตรงทางไหมแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไปตรงทางมีอาจารย์ดีๆแนะนำมันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไปคนเดียวทำคนเดียว มันก็ไปง่ายแต่มันยากนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดขัดอะไรหลายๆอย่าง แต่ชื่นชมทุกคนที่ประสบความสำเร็จเขามีอาจารย์ดีๆเขาแนะนำนะครับ มีช่องทางเขาก็ไปประสบความสำเร็จง่าย แต่มันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าอาจารย์แนะนำแล้วเราไม่ทำก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ มันขึ้นอยู่กับเราตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจได้ อะไรหลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าอาจารย์ผมก็สอนมาเหมือนกันว่า ถ้าเราถามเราล่ะเราจะทำอะไร ถูกต้องไหมครับ ถามใจเสร็จ โอเคเราจะทำแต่ต้องทำให้สำเร็จนะ ไม่ใช่ว่า บันไดมี10ขั้น แค่ขั้นแรกยังไม่ก้าวก็บอกว่าไม่ผ่านไม่ทำอะไรแล้ว ทุกอย่างนะครับมาลองผิดลองถูกเหมือน Facebook เหมือนกันนะครับ บางคนยกตัวอย่างครับ บางคนทำมาแล้วทำไมนานเปิดสร้างรายได้ได้จังทำไมเปิดสร้างรายได้ไม่ได้สักทีนะครับท้อนะท้อนะท้อบางครั้งผมก็ท้อเหมือนกัน แต่ <coughs> ในใจบอกว่าคนอื่นเขาทำได้อะแต่เราจะทำไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆ คนอื่นเขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ อันนี้สำคัญที่สุดเห็นเพื่อนๆเขาประสบความสำเร็จเขายังทำได้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับโทรศัพท์ที่จะว่าดีหรือไม่ดีรูปไม่ถ่ายรูปแล้วไม่สวยทำอะไรมันขึ้นอยู่กับใจเราแรกๆก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นไปเรื่อยไปเรื่อยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน ทุกอย่างมันก็จะเริ่มขึ้นมาไปเรื่อยนะครับ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆก็ค่อยทำก็ค่อยทำ นะครับว่างๆก็ทำดีกว่า ไม่ทำ นะครับเพราะว่านี่มันเป็นผลระยะยาวที่สุดนะครับทุกวันนี้โลกมันกว้างนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับลองทำลอง สมัครดูก็ได้นะครับทุกวันนี้ เป็นโลกดิจิทัลนะครับโลกเปลี่ยนแปลงโลกเกี่ยวกับ ออนไลน์นะครับไปไหนก็ออนไลน์หมด ขอแต่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกวันนี้นะครับขนาดสั่งกับข้าวยัง มีคนมาส่งเลยไม่ต้องไป สั่งที่ร้านค้าถูกต้องไหมครับเพื่อนๆโอเคครับเป็นไงบ้างนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้วันนี้ไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆแลกเปลี่ยนความรู้การเปิดเพจเอาแรกคือการเปิดเพจก่อนทำยังไงจึง เปิดเพจเราจะทำอะไรเราอยากทำอะไรเปิดเพจแรกๆนะครับ เดี๋ยวกฎ ระเบียบอะไรทั้งอย่างว่ามีเพื่อนกี่คนถึงจะผ่านอันนี้คือไส้ในลึกๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแตกแขนงมาแยกในคลิปต่อไป นะครับว่าอาจจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบไหนบ้าง นะครับเพื่อนๆถึงจะเข้าใจและ ไป เส้นทางด้วยกันนะครับเส้นทางของพวกเราก็เส้นทางเดียวกันครับ Facebook นะครับเหมือนกับเราไปทำงานบริษัทนี่แหละ Facebook ตื่นขึ้นมาเราต้องทำการบ้านถูกต้องไหมครับ ตื่นขึ้นมาเราทำการบ้านแล้ว เหมือนกับเราทำงานนี่แหละทำงานลูกจ้างหรือทำงานอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด ขึ้นอยู่กับเราจะวางแผนนะถูกต้องไหมครับเราเนี่ยแหละ Facebook เราสร้างรายได้นะครับเหมือนกับ Facebook เนี่ยเป็นบริษัทเลยแหละ ยกตัวอย่างนะเหมือนแบบพี่มาร์กนะเป็นบริษัท Facebook เนี่ยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยฮะ Facebook เนี่ยเหมือนกับบริษัทนะ เขาจ้างเราทำงาน เขาก็อยากได้วิดีโอใช่ไหม เราก็อยากได้เงินไงเหมือนกับเราทำงานเนี่ยอย่างเช่นไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราก็ทำงานส่งเขาถูกต้องไหมครับ ทำงานมีอะไรบ้างอ่ะก็มีวิดีโอสั้นมีวิดีโอยาวมีรูปมีโพสต์รูป story มีคลิป Reels โจทย์เขาก็ให้แล้วว่า เราจะสร้างสรรค์อะไรเขาเรียกว่าโจทย์ก็คือคอนเทนต์เราจะสร้างสรรค์อะไรผลงานอะไรให้คนดู นะครับเราก็ต้อง คิดคอนเทนต์เองทุกอย่างเอง เพื่อจะส่ง งานให้บริษัทอย่างเช่น Facebook เนี่ยเราก็ส่ง ลงวิดีโอนะครับ Facebook ก็ตรวจสอบดิว่าเราจะผ่านไหม วิดีโอนี้โอเคไหมกว่าจะได้ตังค์ของมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันนี้เรื่องยากก็คือจุดเริ่มต้นนะครับเหมือนกับเรา ทำงานน่ะ3 เดือนเราผ่านโปรก็เหมือนกับเราเนี่ยกว่าจะสร้างรายได้ได้ต้องผ่านโปรใช่ไหมฮะกว่าจะได้เนี่ยพอผ่านโปรเสร็จสร้างรายได้เสร็จก็เหมือนเราทำงานผ่านโปรแล้วก็ เริ่มทำงานตลอดชีวิตแล้ว ทำยังไงทีเนี้ยเข้าไปผ่านโปร3 เดือนหรือว่าเราก็ผ่านโปรสร้างรายได้ไงถูกต้องไหมคิดภาพตามผมนะ <laughs> แล้วก็ทำเนี่ยคิดสร้างสรรค์เราจะทำอะไรวิดีโออะไร คุณภาพแบบไหนถึงจะได้นะครับเราก็คิดคอนเทนต์มาให้สอดคล้องกับ เพจที่เราทำกับเราที่ทำอย่างเช่นผมเนี่ย คือพูดแล้วบรรยายเกี่ยวกับ กิจวัตร Facebook ประมาณนี้เราก็พูดไป นะครับเราจะทำอะไร เราก็ ลงวิดีโอไปนะครับวิดีโอสั้นสลับกันคลิปสั้นคลิปยาว ทำทุกวันนะครับอันนี้คือเรื่องเราทำงานนี่แหละ แต่อย่าท้อแต่อย่าขาดนะครับมันไม่มีที่ไหนเขาให้เงินฟรี นะครับ ถ้าเราตั้งใจทำมันก็ได้ ถ้าเราขยันเราก็ได้ ถ้าเรามีความสามารถคนเรา มันมีพรสวรรค์พรแสวงต่างกันนะครับ ดังนั้นผมก็ฝากนะครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับโอเคไลฟ์สดวันนี้ผมก็ขอจบ เพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้แล้วกลับมา พบกันใหม่นะครับในไลฟ์สดหน้าหวังว่าเพื่อนๆทุกคน พี่ๆหรือ ที่รับชมนะครับรับดูคลิปนี้หรือไลฟ์สดนี้นะครับ อาจจะไม่มีประโยชน์มากไม่น้อยก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับตัวผมเองและทีมงานนะครับเพื่อสร้างสรรค์คลิปดีๆ ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟัง นะครับหวังว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ